ไปรษณีย์ส่งของ
อ๋อส่งของ
อืม
เนี่ยปูพอง
ส่งของตกค้าง
มาแต่บ้านบ่ปู
อ่าไปจำปาดง
ไปอยู่ครับ
ซื้อใส่เจ้าก็ไม่ซื้อข่อยไข่เบิ่งอ้าวมันก็มีซื้อข่อยอันเนี่ยไข่เบิ่ง
ไป มาส่งหยังพอ โอ้โหไข่ก่อนเลย
ไข่เบิ่งก็มีแต่ยีนยืดว่าโธ่
อ้า
โอ้
งามแท้
ว
ใส่ได้อยู่ติ
ไผจะมาใส่ได้อะเดี๋ยวสวมมาได้แค่นี้โอ้ยมันของแม่ผมมันนี่ประธานอินแหม่มมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งดูแหม่มแหม่มอ่านโลดโอ้ยของใส่ฟ้นประแตนไปได้เพิ่นว่า จังแล้วว่าว่าแม่นโตจะรวยเฮานุ่งบ่หลมวะเอ้ยเพิ่นว่าแม่นแล้วคนอ่านหนั้งสือบ่ได้เว้ยว่า
อยู่ โอ ปูมาส่งของไปรษณีย์
ไปรษณีย์
ส่งต่อเราอะ
ฮะ
อืมไปรษณีย์
กูมาส่งของแต่เช้า
อันเออลืมถามผู้ใดซื้ออันนั้น
เออไปรษณีย์ตัวแทนไปรษณีย์
ฮะ
ธัญพร
แล้วบอกไอ้
นี่ดี
นั่นว่าแล้วแมมทักมาถามอยู่เมื่อคืนว่าไปรษณีย์มาส่งเอกสารแหละให้เขาเอาเมื่อว่าซั่น
อ่ะครู อ๋อไม่ดีไม่ดีถ้าจะพ่อนะไม่ดี
อืมก็ว่าอยู่ซื้อคุณคุณอยู่
อ้าวรับไปดู ไปเช็คดู
โอ้เช็คดูโอ้เป็นเบนแต่หนักได้อันนี้
โอ้หนักเลยเนาะ
ตัวนี้
มัน
โอ้ย
มันยัง
ขนาดเจ้าพอดี
บอกโอ้หนักทั้งสองอันเลย
นี่บ่มีแต่ยีนเลย
โอ้ยอันนี้ก็ชัยพลโอ้หนังสือ
ยีนดูบู
หวยศูนย์หนังสือ
นักศึกษา นักศึกษา
ปูรุ่นก่อนแล้วนะ
ศูนย์หนังสือแห่งจุฬาลงกรณ์
ตัวนี้มา
มา
มหาวิทยาลัย
เมื่อคืนนี่ตัวนี้มายังมาแรงตัวหน่อย
อีกแล้ว
โอ้ย
ตัวนั้นมาแต่
นักเรียนน่ะมาเบิ่งเอาดูเป็นหยังอย่างนี้เอ้าถือให้น้ำแน่
เออ
นักเรียนบ่ทันได้อ่านอยู่มาอีกแล้วหนังสือก็ได้
เออ อันนี้ว่ายังแต่คุณพองวิภานี่
เออแต่ว่าหอยมันซื้อ
เอาไว้หอยแกะมาเลยบอก
ซื้อเจ้าของ
อืม
ของปูนั่นนี่ว่ามีแนวแกะได้ป่ะเนี่ย
ว่าเจ้าของไว้แก่เบิ่ง
เอารุ่นรุ่นรุ่น
เดี๋ยวเอามีดมาก่อนมีดมีด
แม่ มันแม่มเบิ่งเพิ่นโอ้ยของ
มีกรรไกรปะ
ไม่ใช่ปะเออนี่แล้วเนาะ
เจ้าคนไปแต่นบ่ได้เพิ่นว่า
ฮะอยู่อยู่
อ่าเป็นจังไดคนสวย
บ่อีหยังล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กรรไกร
อะไรไกลใส่โอ้ยอันไกลโอ้ยมาแต่สาวฝนลิ้นไปปล่อยปฏิภาลูกขี่มอไซค์ไปตัดผมหมู่บ้านนี่เพิ่นว่าว่าจะไปตัดผมแม่แต่พรุ่งนี้ค่อยไปแต่ว่า
มาลุ้นกัน
เอา ผมนะเอาออกแค่ข้างๆนะตรงกลางไม่ต้องเอาออกเพิ่นว่าโอ้
อืม
อยากเป็นบาวตัวนี้ว่ะ
เอาก็วัยรุ่นเนาะ
ก็อยากเป็นบาวแล้ว
จอด เก็บตอนบังให้เลยมันก็เวท
ตะกี้นั้น เออตะกี้ตัดทรงไหนก็ได้ฉันไม่เห็นหมู่เพิ่น
ก็เวทส่งจ่าอินนี่ส่งจอนเลยบัด
ตะกี้มีแต่ส่งนักเรียนบ่
เขาเรียนที่แรกกันแม่พาตัดทรงไหนก็ตัด
ลอง
อาหารมันก็สร้าง
ลองส่งลองส่ง
บ่จักทรงผมเด้โอมตัดทรงไหนลูกทรงไหนก็ได้แม่บอยยังใส่ไปไปโรงเรียนเลยเห็นหมู่ตัดบาดนี้เบิ่งทรง
คือเหย้า
ว้าวเขาก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเนาะ
แล้ว เออ
โอ้ยมันเหนื่อยไง
ไปไปไปเลือกทรงให้บ่ได้ได้บาดนี้
เหย้าโคโลดโคโลดก็เลยบวม
โอ้
โอ้
ก็
หนังสือพี่โอมน้ำมูลอีกหรือเปล่านี่
ออกมาทางออกมาแต่โรงเรียน
แมน เจ้าเดียวละ
จ่ายด้วยกันเลยนี่
แมน
บินเดียวกันเลย
เบิกมือใส่กันแล้วก็ผู้สาวโทษกูจะเห็นหลานไผ่ไว้เพิ่น
ผู้ใดอันน้ำมนต์บ่
โมอม
อ้าว
ออกมาแล้วก็เคียงกันมามือหนึ่งอะไป
อ๋อ
โอ้
โอ้โห
ปู่
สาวสาววะ
โอ้
เก่งวิทยาศาสตร์ป .6
คนบุป่า
มีการโบกมือใส่ผู้สาวแล้วบ่
แต่ผู้สาว
ไผ
นุ
ย่างข้ามทางเพิ่นก็ย่างมาหาปู่บัดนี้เพิ่น
นุ
โอ้
โธ่ปู่เหลียวเห็นโธ่ว่ะ
โทรปู่
เอ้อมีผู้สาวอยู่ตัวว่ะ
นี่ยังนี่มิน มินนาโนะ
คนบ่ปากนี่
นิโนโกะ
ไว้
หนึ่งรักเบิ้งของลูกก็มันนอนอยู่
เบิ่งโลดหนังสือ
วิทยาศาสตร์
น่าจะป้าป้าตุ๊กเนาะ
ปหกโอ้อันนี้ของน้ำมนต์ปหกนี่แม่
อืมปหกมันมีอยู่ชุดหนึ่งที่เพิ่นเอามาให้วิทยาศาสตร์
เออมามามาสิ
โอ้วิทยาศาสตร์หนังสือเรียน
เนี่ยจากดู
นอกเวลา FC
หนังสือ
ป้าตุ๊กส่งหนังสือเรียนมาให้
โอ้ยขากขากขากอืม
โอ้ ยค่ะขนาด
ไว้
ตกตกเฮือนปู่
ญี่ปุ่นบ่นี่
ไปปู่ไปรษณีย์ต่อ
อืม มินนาโนะนิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นบ่นี่โอ้จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศบัดนี้นะเนาะเรียนทั้งภาษาจีนภาษา
ภาษาญี่ปุ่น ไปไป
เอ๊ะ
เอ้า
ญี่ปุ่น
โอ้
โอ้
บ่ได้คน
โอ้ ยมันเมื่อยเลยค่ะ
มันอยู่ไกลก็ประเทศลาวลาวมองมันไกล
เบิ้ง คนน่ะ
ฮะ
มีการยุกพุงไว้โอ
ว่าว่ามันว่าเป็น้อันมีเศร้าอันมีเศร้ากินหลายคนจักหน่อยหนึงอะนะ
ย หมดสภาพเลย
มันรู้เต็มแบบมันว่าตันจุลูเลยผมนี่เลย
แล้วจังเขาอาบน้ำเมื่อกี้อาบก็สอง
เต็มแบบ
อ้วนคักแล้ว
สามอยู่บ่
ตันจุลู
ฮะ
จะไปจะไปพุ่
เลย
ไปแต่โดนแล้ว
นบ่นี้
อีหยัง
ฮะ
เอาเลยแน่ห่วย
จะไปพุ่นบ่
เอา
มาแต่งตัว
อืม อัน
อิหยังอันนี้
เอ้ยไปไป
คนหนึ่งเธอข้างในบ่เมื่อกี้
หนังสือน้ำมนต์ตัวน่ะ
อันนี้เขาปูพองให้ปูน่ะคนจะแก้วเจ้าจะถือมาพี่น่ะแล้ว
สือปู
โอ้
แก้วบอก
พอง
ยปูรุ่นเรียบร้อยแล้ว
คือเสียคนก่อนแล้ว
รุ่นละบอกรุ่น
เอาอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
รุ่นตัว
โอ้รุ่นละไม่
ว่าว่าแม่นมาอ่านเบิ่งว่าบ่แม่น
จากเอ็นหยังแล้ว
ไม่เขาแกอีกบอก
เลยว่าโอ้ย
อุบไว้ก่อน
อ๋อคุณพองวิภาแต่ว่าฝากให้ลุงพลป้าแต๋นมาสั่นมาซึ่งพ่อ
ซื้อ
อืม
เป็นจังเอามา
ซื้อเพิ่นเด้เพิ่นก็แก่
โอ
เออ
้
ซื้อบ้านเลขที่ซื้อมันเขาจะลง
เออ เฮามีสิทธิ์แกได้เนาะพ่อเนาะ
อ๋อที่ มือว่าน
ไปรษณีย์มีแต่ไปรษณีย์เบิดอันนี้บ่แม่น
ที่มือมือก้อนนี่แอดมินโทรมาบอกว่าป้ามีคนส่งของให้ลุง
อืม
ปู่ผักยาพาเป็นกางเกงยีนลุงพล
โอ้
ถึงหรือยังมาสั่นว่า
แมน
เนี่ย
ไปลงไป
อ่านซื้อก่อน
ถึงแล้ว
ไปส่งบ้าน
ถึงแล้วบัดนี้
ใครผู้ส่ง
ปู่
ไล่ให้เพิ่นฟังมัน
คุณผู้ส่งนี่คุณวิภารัตน์นะ
ไปรษณีย์
คุณวิภารัตน์ทานวลนี่ถึงแล้วนะคะ เพราะว่าอ่าไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยวโทรมาอยู่ว่า กางเกงยีนถึงหรือยัง
เออเปรี้ยวเป็นผู้ส่ง
อืมไอ้เปรี้ยวเป็นกางเกงยีนนะ
ถึงแล้ว
โอ้
ยิ่นยี่
เรียบร้อย
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โตอันนี้เสื้อ
โอ้
สวยไหม
ตัวนี้ยันมันเสื้อตัวนี้
อันนี้เสื้อบ่
โอ้เสื้อแม็กแม็กซ์
เสื้อ
โอ้ของเอ็มของแม็ก
โอ้
เอาห้องประจักแม็กห้องประจักจังเทวามาเอ็มซีเสื้อเอ็มซี
กางเกงมีแต่กางเกงไม่
อืม
โอ
รุ่นเลยโอ้ย้ว่าเนาะ
กางเกง โอ้ยพ่นเอ้ยเอา
ปาดเบิ่งแอว
อ่านายแบบมาลองไงนายแบบ
มามาลองไงนะเฮ้ย
ปาด
โอ้
โอ้เป็น
ใส่ได้บ่น้อยเนาะ
คอลเลกชันแม็กทั้งนั้นเลย
บ่ได้
อ้วนอ้วน
ลองแล้ว
มีแต่
ขึ้นกว่าเก่า
บ่ได้
ยี่ห้อเลยตัวนี้
อยู่ได เบิ่งยี่ห้อ L ก่อน L เท่าไหร่
เบิ่งแอวดู
L สามสองมันแต่เมียใส่ได้เหรอ อ่ากางเกงถึงแล้ว
ยิน ยิน ยินรุ่นวัยรุ่น
อืม
ใส่
สี่ตัว
หนังสือนี่ก็เดี๋ยวอ่านสื่อกันน่าจะเป็นป้าตุ๊กอะไรคนเดิม
สี่ตัว แมนหนังสือจากประตุกแหละ
อืมเพราะว่าชุดก่อนนี่มาสองอันนั่นแหละอ๋อ
ลังหนึ่ง
ไม่มีชื่อผู้ส่ง
บอเพิ่นไอ้ร้านพิมพ์เขาส่งมาเองเลยเราติดต่อร้านแมน
โอ้เราส่งมาทางหลาดเลย ว่าศูนย์หนังสือ
เราติดต่อทางไอ้ร้านพิมพ์โดยตรงเลย
แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ส่งมาให้เลย
เออร้านพิมพ์ทักไลน์มา
นี่รอบรอบที่สองอะเนี่ย รอบที่สอง
อืม
เสริม เสริมความรู้ ลองลองดู
เอาป้าแตนลองก่อน
เกงไม่ยิ่งนั่งเนี่ย
ก็ตัวหน่อยสินะเฮ้ย
จากอันนี้คือของผู้หญิงแท้
หรือ
แม่น
มันมีแต่ของแม่ยิ่งเบิดน่ะพอดีก็แม่บ่
L L L สามสิบ โอ้ย
โอ้ยสามสิบแล้วซะสิใส่ได้
มา
โอ้ยพ่นใส่บ่ได้ข่อยก็ใส่บ่ได้เพราะว่าข่อยใส่หน่อยกว่านี้อยู่
เอ้าเสร็จบักดำปืนมาเนาะ
โอ้
แต่พ่นใส่ L เช็ดปักดำปืน
มาเซ็ตบักดำมาเนาะ
ตะพ่น
นางแม่มยันได้มัน
เขาใส่ L เท่าไหร่ก็เฮ้ยเนื้อแมมบ่
นางแม่มยันใส่ได้อยู่มันว่าใส่เบิ่งส่ง
อืม L สามสองนี่สามสามสองนี่ใส่ได้อยู่บ่
มาเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆไอ้แหม่มกับอยู่ใดบ่ได้ธรรมดาปานใดใด
โบยบ่ธรรมดาเด้อเพิ่นนั่น อืม
เฮ้ย
รุ่นแอลบ่มีแล้ว
มาลองให้หน้าดิ
อยากกลมแล้วเด้
อืม
มันพันตื่น
เสมอกันเบิดแหละเพิ่นนั่นก็ได้
ขอยย่าน L นี่น้อยเกินไปอยู่สามสามตัวนี้
สามสามสิได้อยู่แล้ววะ
แต่ก็บ่จักได้บางอันก็บางอันก็ L L หน่อยเพิ่นใหญ่ L ใหญ่เพิ่นน้อยนะบางเทื่อเอาไปใส่แล้ว
เยี่ยมเขาออกมา
อยู่ในเฮือนบ่
อาบน้ำ
ก็ถึงหมดแล้วอืมแต่เช้าเลยวันนี้
ออกมา
แต่เช้าย่ามฝนตก
อืม อากาศก็ดีดี
เสื้อพร้อม เสื้อจักโตแกะเบิ่งให้เบิดโลด
เสือสอง
สองหรือสามสี่บัดนี้
แม่นบ่โอ
โอ้ยสามสี่
้
สามตัว
แล้ว สามโต
คือคอวีปานของผู้หญิงเนี่ยบาดนี้
ใส่ XL
ดีเด้กลมอยู่เด้
XL XL ใหญ่ให้หน่อยหน่อยเนาะ
ใหญ่
ใหญ่แหละเนาะ
อยากอยากรุ่นใส่ทองเจ้าของบ่
พูดอ่ะ เออ รุ่นใส่บ่ได้ดอกเจ้าฮะ
โอ้
เออใส่บ่เนาะได้ดอก
ลองเบิ่งลองต้องลองเบิ่ง
เขาก็จักใส่ลุงอยู่
หุ่นใหญ่อะใส่ L ก็ XL นี่คือ
อืมใส่คนได้พอดีครับ
เออใหญ่อยู่
โอ้ย หุ่นลอกนี่อยู่ไสน้อกินแต่ก็ไปกินแต่กาแฟที่พี่จะกินอยู่หันละเด้อเออที่พี่คอฟฟี่อะ
ทีพีคอฟฟี่
ส่งมือละสองซองสองซองห่วย
มือมือละหรือหรืออันเศร้าละ
อะเสาละสองซองอะจักบายจักแรงอะจัก
เออ ต้องว่าเศร้าละไหม
อืม
กลางเว้นตลอดกลางเว้นบ่ได้นอน
มื้อนี้เพิ่นสิมาปูหลังคาอยู่มื้อนี้เนาะ
หลังคา
แม่นบ่
ไปเบิ่งหลังคามาบ่มื้อนี้เอานี่ใส่กันยาว
ใด หลังคาตัวใดหลังคา
ก็ต้องขอบคุณ FC
หลังคาศาลาเด้พวก
ขอบคุณคุณวิภารัตน์แล้วก็ป้าตุ๊กนะคะ วันนี้ก็ถึงแล้วของถึงแล้วนะ
โหอย่าลืมหมูเด้อ เอาใส่ถุงไว้หั่นล่ะ
ที่จริงมัน
เดี๋ยวใส่ตู้ไว้ก่อน
เขาเขาเอาผ้าดำ
ครับ
ใส่ตู้ไว้ก่อนโอเค
คลุมมาเขาบ่ทันได้มุง
โอ้นายแบบมาแล้ว
โอ้โห
โอ้
คือแปลงร่างไว้
โอ้
ย
แค่วะ
ย
ไอ้แดง
ดำแน่ปะใส่แดงพร้อมไม่ได้ว่าไงเรา
นาย นายแบบ
แปลง
จัก
เด้
ร่างไว้ขนาดเลย
เขา
มันโลก็ใช้ได้.